ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกคนเลย ฝนกำลังสิตกพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีเบิดสุกูสุคนพี่น้องจ๋าสบายดีตอนค่ำๆตอนนี้ก็เขามาเปิดร้านแล้ว ฟ้าฝนกำลังลงเม็ดเสียงฟ้าฮ้องฮึมพำฮึมพำอยู่ พายุเข้าพี่น้อง
อืมเรื่องงาม
สองแม่ค้ากำลังย่างอยู่
เอาลงเมื่อคืนยัง ไปตุ้ยเอา
ฝนก็สิมาเพราะฝน
เอาเบิร์ด
แต่ว่าร้านบ่ได้ปิดอยู่ทุกคนเปิดเฉยเนาะ
จ้า หนูรัก สบายดีเด้อมาเปิดห้านแล้วทุกคนเนาะหลังจากที่ไปดองมาแล้ว กินแกงหน่อไม้กันแล้วเขามาเปิดห้านหาเงินต่อเนาะ
แม่นแล้ว
เอฟ ซี เพิ่นเลยเป็นห่วง
ชีวิตนี้ต้องสู้จ้า
ห่วงซุมเฮาว่าไปแล้วย่านบ่กลับมาเปิดห้านบ่ได้ไปโดนเนาะเจ้า บ่ได้ไปเบิดมือเบิดเว้นเนาะ กลับมาเปิดแล้ว
ไปผูกแขนกินข้าวแล้วก็มา
แม่
กลับมาก็เปิดร้านคือเก่าทุกคน
เบิ่งในฟ้า ตั้งห้านบ่ได้ฟ้าไล่มื้อนั้น
เสียงฟ้าฮ้องฮึมพำฮึมพำอยู่ แต่ว่าตอนนี้ฝนก็ ตกอยู่เด้
ครึ้มซุมื้อมื้อวานนี่ก็ซ้ำนี่แล้วตก
เม็ดน้อยๆ
เอาซ้ำนี่เลยเนาะใคร
มื้อนี้มีปลาหมึกนมหมูลูกชิ้นทุกคนสามอย่าง
ว้าวลูกค้าขาประจำ
เอาให้อีกก็ได้กินมัน
อือลูกค้า
คือเขา เมามาเลย
เฮียอ้วน
เมาหกสิบบาท
อ้ายเรามาซื้อซอยซุมื้อซุมื้อ
เรียกหาลูกค้ามาเพิ่มนะจ้า
<laughs>
มาอุดหนุนชาววันสมือยันเพิ่นน้อยใจ
แม่น
บ่เห็นข้อยเลยกินข้าวบ่แซ่บ
ว้าว
ขอบใจได้อ้าย
เรามีคารมคมคายบ่แม่นเจ้าบ่เห็นซุเฮาแล้วกินข้าวบ่แซ่บบ่
ข่อยก็ว่าอยู่
เจ้าบ่มีแนวกินได้คันบ่เห็นซุเฮานะ ซุเฮามีแนวกินได เจ้าต้องเว้าให้มันถูกแหม <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงทุกคน
มื้อนี้บ่มีกะหล่ำบ่นะเทศในโทรศัพท์กะหล่ำก็
อืม มื้อนี้กะหล่ำบ่มีจ้ะสั่งมื้ออื่นมา
สามโมงแล้วทุกคน
สามสี่โมง สี่โมง
ไวแท้
ไว้แฮง
ข้าวเดียวนึงค่ำอยู่นะ
ลูกค้าน่ะมาทางแต่เที่ยงพู้น
มันน้ำน้ำจิ้มหวานเป็นอะไรมันคักอยู่
ได้ซื้อเมื่อแล้วแหละ
จะตักเผ็ดเสร็จแล้วตักหวานผสมเข้าไปอันหนึ่งก็ได้
เปิดปุ๊บแล้วก็มาซื้อปั๊บ
พอแต่เปิดลูกค้าก็เข้าทุกมื้อพี่น้องเอ้ย
แต่มัน
บ่ได้เคยขาดก็พอได้ขายอยู่
แต่ว่า
เมื่อวานนี่ว่าฝนตกก็ยังว่าสิบ่ได้ขายก็ยังได้ขายคือเก่าพี่น้อง
ขายคือเก่าขายทุกวัน
มื้อละ สามสี่ร้อย
มื้อนี้เฮากินก่อนเฮากินก่อนไปเบิ่งบั้งไฟได้อเขาเปิดหัวให้เมื่อวาน
มื้อละสองสามร้อยพี่น้อง
ถ้ามื้อใดข้อยมาแต่เว้นเนี่ยล่ะได้อยู่ มื้อนี้ฟังแต่อากาศนี่คือบ่มั่นใจ
เมื่อวานนี้ขายอยู่แต่ว่าขายบ่เบิดเนาะก็พอได้ขาย
แม่นเมื่อวานได้ขายสามสี่ร้อยมาจากเนาะ
ฝนมาหำอืมประมาณนี้ฝนหำก่อน
อีกอย่างก็มื้อวานนี้เราก็เปิด ค่ำแหน่อยู่
โอ้ จะปิดแล้วบ่โทรศัพท์เขาแท้
เสียงฟ้าฮ้องฮึมพำฮึมพำอยู่ทุกคนเลย
โอ้ย
ข่อยก็ยัง
ปิดโหมดการบินเลย นะ
เอ
เมื่อวานเนี่ยนะผ้าเหลื่อมจน
คอยให้กระคักแล้วว่าเที่ยวหนึงมัน
เห็นเบิด
ขับรถย่านผ้าผ้าพัดโทรศัพท์บ่ได้ปิดขับรถหูหลูบลงไปฮอดบัดโทรศัพท์ได้ขึ้นนั่นนั่น สามจี เสยเอ้าอะ แห้งกระตกใจก็เก้าผ้าเหลือมหนาเนาะ เจ้าของกับผ้าแห้งขนาดเลย
นมน่ะส่วนหลายทางบนเฮาเสียบมันบ่อยาก
ที่ได้ได้ระว่างเพิ่งเจ้าของ ขับไปเยอะโทรศัพท์บ่ปิด
เราต้องปิ้นซับไปซับมา มื้อนี้มีแต่สามแนวเด้อทุกคน เบิด
ลูกชิ้นก็ยังบ่หลายดอกไก่
มื้ออื่นจั่งสิเอา ซับมาใหม่
เอาทานปลาหมึกอัน
มื้ออื่นนี่ มีตูดไก่เนาะ แต่อาจสิบ่มีนมหมู มีตูดไก่กับหัวใจหมู
มีหยังก็ท่าเบิ่งพู้นล่ะพี่น้องบัดขึ้น ปากช่องสิได้หยังมา แต่ว่าสิเอามาซับกันเนาะแต่ละมื้อ
สลับกันเนาะ ไทยเนี่ยได้ทุนเลย
ขึ้นปันกันเมื่อวานนี้
แต่เก่านั้นนับเป็นอะไรก็สองพันสองพันอยู่
บัดนี้มีแต่ขายออกเป็นเงินหมุนพี่น้อง
ขายเป็นกำไรอย่างเดียวบัดนี้
ลงทุนไปคนละหนึ่งพันบาท
ก็ได้ขึ้นแล้วก็ถือว่าได้ไวอยู่ได
แม่น
รวมรวมยอดกับประมาณห้าพันกว่า ทั้งอยู่ในเครื่องเฮานำแล้วก็ทั้งจ่ายค่าสลัดนำ ได้อยู่ ใครก็อยู่ละได้อยู่ดี ดีกว่าบ่เฮ็ดหยัง
ใครก็หาใจถิ่มเลยแหละทุกคน
ตอนนั้นเดียว เออ
อันนี้สุกแล้ว
แต่ว่าย่างไว้ก็บ่ได้ย่างสุกคักดอกพี่น้องย่างไว้ส่ำหนึ่งแล้วก็เอาออกไว้แต่เวลาพอลูกค้ามาเขาเจ้าเลือกแล้วก็อุ่นให้เขาเจ้า
อุ้ย ฟ้าห้องเลยสิได้ยินเขาโทรศัพท์นำบ่
ได้ยิน
ใครอยู่ซะ
มันฮ้องแรงอยู่เลยนี่นะ
ห้องแห้งได้ยินแต่ที่ทุกคนได้ยินบ่ตอนนี้ฝ่ากำลังห้องเลย
หึมหำหึมหำมาอยู่
อืมเรื่องงาม
มือเขาอยู่กับสลักแห้งสีงามกว่า
นี่ทุกคนอันนี้เป็นปิ้งนมหมู
เออแล้วไปใช้มัน
เราบ่ได้ลงมา
ย่างนมหมู
อยู่เทิง
เอาแล้วกูลงมา
นี่
เฮาจ้างเราได้เรามานะ
เหมาะมือละเท่าไหร่
ให้มือละร้อยมาเฮ็ดซอยแบบใครก็อยู่ซื่อๆหั่นเด้
เออ แม่นนะ
กำลังเหลืองงามเลยพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
อีกอย่างนางก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยแบบให้ลงมา ตอนนั้นพี่นางเราก็บ่อยู่
ก็ดีนะ
ก็อยากให้เรามีรายได้นำ
เนาะ
แม่นบ่ บอกจังซั่นเด้อ
โอ้
เออเขาก็ว่า
บ่แซ่บก็บ่แซ่บบ่
ไอ้อ้วน
ค่อยสิเว้าให้ไผให้
ไอ้อ้วนละเมาอัน
บ่มีบ่ซื้อซื่อๆติเราบ่ซื้อ
ปลาหมึกกับนมหมูมาเลยทุกคน
จะไปกินกับกับข้าวแล้วก็สิ อ่านไล่งัวเขาคอกเขารักแล้ว
ของโปรดเรา
ขอบใจเด้ออ้าย
ใจจ้าไปเลย เอฟ ซี ไปก่อนบ๊ายบาย
อ๋อลูกค้าประจำพี่น้อง
มื้อหน้าจังมานั่งเล่นใหม่
ข้าวกัน
มื้อฝนบ่ตก
ไปลิลี่ กลับลูกพ่อ
ลิลลี่เนี่ยก็ได้มากดเนาะ
<laughs>
ไปใช้ก็ไปน้ำลูกพ่อของแท้ ไม่ได้เดี๋ยวไปนำมอนอ่ะ
อ่า
ตัวนั้นน่ะมันเพชรเนี่ยเนี่ย
ตัวสีขาวนะมันอยู่
รถต่ำ
นี่บ่คือเจ้า เอามาขึ้นมาอีก
ย่างไว้เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เอาเอาปลาหมึกมาขึ้นขางเจ้า ขาง
เวลาลูกค้ามาให้เขาเจ้าเลือกเอารถ
แม่มากับเบอร์เสียเวลาหกฝากคนคนเลย
พ่อเชียงผ้าห้องเป็นตาย้านอันนี้
นมหมูนะจ๊ะ แซ่บๆปิ้งฮ้อนๆ
กินกับข้าวเหนียว
แซ่บ
เจ้าว่าอำมาลาสิเขามานั่งเล่นอยู่จ้ะ
ตุ้ยพี่ดีงามฝนย่านบ่เขาอยู่คือมาหอกผ้าห้องสิ ตะกี้เราว่า
ตอนเฮานั่งกินแกงหน่อไม้นะฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ว่าสิพา เอฟซีเขามานั่งลิ้นอยู่บ้านเนาะ
แหม แต่พอเข้ามาฮอดบ้านปึ๊บเปิดร้าน ครึ้มฝนมาฟ้าแตกพึมพำพึมพำ
นับมือแล้วเพราะว่ามัน
เข้าสู่ฤดู
ฤดูฝนแล้ว
แม่นเข้าสู่ฤดูฝนหรือว่ายามนาแล้วทุกคน
สัมปิดไฟเนาะตอนนี้นะ มันมืดนะ บางมืดบนแจ้งยังฟังเลยฝนตกมาตกบ้านเฮาเด้อ
แต่ละปีมันก็ ว่าฝนสิบ่ตกก็ตกอยู่เด้พี่น้องเอ้ยตกตามฤดูกาลอยู่
เบิ่งยามมันแดดมันแห้งมันแล้วมันกินเนาะคือฝนสิบ่ตกนี่แหละ
เนี่ยแม่น
ว่าแม่นสิบ่ได้เฮ็ดนา
แต่พอฮอด แต่พอฮอดยามมันมันก็แบบมาเอง เป็นยามธรรมชาติ
เนาะเอออันนี้แหละเป็น
ต่างแต่ว่าคนน่ะคุใช้ชีวิตแบบกายมันเนาะ บางคนก็แบบ บ่ทันฮอดฤดูฝนก็พากันตกกล้าก่อนจั่งซี้
อย่าปิดแบบ
เฮ็ดนาก่อนเพราะว่าฝนบ่ตก แต่พอฮอดยามมันตกมันก็ตกนำๆบัดนี้
อืมเปื่อยเลย
คนใจร้อนกว่าฟ้ากว่าฝนคุมื้อ
อืม บ่เป็นหยังดอกเปื้อน
บ่แม่นว่าฟ้าฝนมันบ่ตกตามฤดูกาลเดะ
เจ้าฟังในเสียงฟ้า
แต่พอฮอดยามมันก็ตกคุปีพี่น้องบ่เคยว่าสิบ่ได้เฮ็ดนา
พอถึงเวลามันก็มาเอง
เนาะเฮ็ดสุกี้
ค่ะว่า ทุกอย่างพอถึงเวลา
พ่อฉันเป็นชาวนา
เด้นี่ ฮอดเวลาแล้วก็เริ่มมาหึมหำหำ
และทำนาเป็นอาชีพ ปลูกข้าวเลี้ยงครอบครัวทำให้ฉันเติบโต
เราบ่ต้องดำนาเนาะเราขายปีกแนวนี้เลย
คือเห็นงามปานใดดอกที่มันหอมกัน
ขายปีกแนวนี้จนเขาเจ้าดำนาแล้ว
นาเดี๋ยวสักเสร็จให้เฮากินคันเฮาบ่ไปเฮ็ดนาก่อน
บ่แล้ว เราไปเฮ็ดนาก็ไปขายแล้ว
อย่าเว้านะยามนาน่ะสิบ่ค่อยได้ขายดอก
ขายแล้วเขาหิวข้าวค่ำมาเขาเมื่อย มาแล้วเขาก็มาซื้อโลด
มันแนวกินหลายอยู่ได
แม่นอยู่สำหรับคนที่บ่มักซื้อ
แต่ยามนาน่ะแนวกินหลายแฮงพี่น้องบ่ว่าสิเป็นกบเป็นปลานะ
แม่น
อืม แต่ซ่อนคิดว่า ย้านบ่ค่อยอันนั้นปานใด
เปิดไปเรื่อยๆทุกคน จักสิฮอดมื้อใดละ
ฮอดมื้อใด
กะว่ายากแล้วก็คือหยุด
แม่น
คันยังบ่ยากก็เปิดไปเรื่อยๆ
ไถหุดนานี่เด้อซะหยุดอยู่
จังว่ายังบ่ฮู้
บ่ได้หยุดดอกเนาะ
ยังสิได้ไปไถนาหว่านข้าวอีกทุกคน ยังบ่ทันแล้วเราก็แล้วไปยกหนึ่ง ย่างย่างย่างค่ำแล้วได้ลูกค้ามา
ยังหลายน้ำบ่
ลูกค้าก็สั่งให้ไปส่งพี่น้องเอ้ย
คนก็มานั่ง
ผลก็มาเพราะผล
ขายคือเก่า
ตอนนี้ลงเม็ดแล้ว
ขอสี่ห้าเกี่ยวบ่ ให้ให้
เริ่มมาแห้งแล้วเนี่ย
มันบ่เสีย มีแต่ขายอย่างเดียว แม่ใจคือ ซีมซีมเลยได้อจ้ะ แล้ว ฝนตกจากจ้า เขาเจ้าว่าเขาพอเห็นหลังคา
ฟ้าเหลื่อมได้เว้ยวังหนึ่งนี่เว้ย
พอตุกเรายังค่ะ นมหมู จักไหม เอาเท่าไหร่ สี่ไม้ ของอันนี้ก็สี่บ่ ของอันนี้ อันนี้ซุกเหรือมั้ง
ห่วยฝนตกเลยเว้ย
แห้งเขาแห้งเขา
เก็บก่อนเก็บก่อน
ซีมให้ก่อนพอตุก
ง่ายแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาอย่างเอาปลาเมื่อกินบ่แม่
มาอยู่ตูบแล้ว
เอง
ปลาหมึกนี่ไก่ยังนี่
สบายดีพี่น้อง
อันนี้นมหมูจ้ะ
นมหมู
อีแม่เฒ่ามา
มันมันพวก
เอาบ่
คุณยายมาแล้วบอกกิน
ตีนไก่นะเพิ่นกินอยู่มือหน้าก่อน
แต่แท้มันนะ
มันมัน
แท้มันออกน้ำเย็น
พี่เอาธงมาเลยจ้ะ
มันมันมันกิน
รอภาคห้องมันมาแล้ว
คอยเอานมหมูมาให้อ้ายนะเนี่ยนึง
เลยแหกคอ
ตัวนมหมูบ่ได้แล้วมันดิบอยู่ ตัวดิบยังอยู่ ตัวไหนเอาไป
ปันกัน ปันกัน
ของเขาเศร้าปลาหมึกได้เลยเด้อจ้าสามใหม่ของไผ่ พี่
แกง
เอาธงมาใส่เลยนี่
นี่ยัง
ปลาหมึกของไผ่
มันคือแค่
แม่ว่าเราบอกกินยากันนะครับ
ได้แล้ว
อันนี้ย่างส่งลูกค้าพี่น้อง
แม่นั้นลูกค้าสั่งจ้า
ของระบ้าต้องเป็นได้แล้วระบ้ากินยาไม่เท่า
ใส่เลยกระตังเงินนะ
มันขึ้นบนหนาบนหัวบนตาเงินทางหลังนี่ไหมคะ
อืม
เอาใส่ถุง
ของระบ้านะเก่านะที่ขึ้นไปนะหัน
ขึ้นกับบ่ได้เป็นโฮมนั่นโฮมนี่
เป็นของระบ้าแล้ว เราไปกินยานั้นของของระบ้านะกินสามเม็ดผู้ใดยัง
คันบอก
ขอไปเอาอันนั้นก่อนเป็นนมก่อนคือ
ได้ลงอ่ะ เม็ดเดียวนั้น แค่มันตาม
มันคือที่เก่งกว่านั้นแดง
ระบ้านะหาสิบเจ็ดโลนะ
อยู่ที่มินที่จีวร
สามเม็ด
เพราะว่าสิคือฟ้าหรือสิฝนเขาก็ไปส่งเด้อจ้า โอ้ยปลาหมู เท่าไรพี่นี่นะ เก้าสิบ เก้าสิบบาทพี่น้อง เก้าสิบบาทส่งอยู่เพราะว่ามันแพงอยู่
ใช่พอดีเลยแหละ
นอกเกือบพอดีนะ
ได้เลย
เออ
อันนี้คือเตาใหม่
อันนี้เขาก็ตั้งใส่ตัวหินเลยเนาะ
เนาะ
ก็เลิศ
อันนี้คือเตาใหม่ทุกคน
เท่ๆ
เก็บลังกะซีมาปูห้องแล้วหายตั้งตัวหิว
จะแม่นตก โอ้นี่ก็
ลองเตาไม้เด้อนี่เตาไม้
อันนี้เตาใหม่ทุกคนอันนี้คือกระปิดเนาะ
สร้าง สร้างมาแต่ต่างประเทศออกแบบ
อีพอเฒ่าแล้วเห็ดไหสวรรค์เห็ดเราบอกเอาเงิน ไอเลแต่เลี้ยงซาเราเราเอาซาปอกหนึ่งเราบอกเงินเราแล้วก็เอามีปิ่งใหม่หนึ่ง
หลายกว่าเงินอีกเอาเงินมันสิบบาท
ขอบใจเด้ออีพอเฒ่า
เห็น
ได้ทั้งซาได้ทั้งปิ่งใหม่หนึ่ง
แล้วปีนขายบ่ได้ฮอดสิบ่บาทเลย
นี เดี๋ยวเฮาสิ เฮาสิเฮ็ดอันนี้
ห้าบาท
ลองใส่มึงดู
เนาะลองใส่นะ
การมีพามันน่ะปิดไว้รถก็ได้
โอเค ฟ้ามันบ่มี
ให้บักห้ามไปห้ามให้
ใส่หลายๆได้
มันบอกว่า
ทานนะ
มันก็ปิดได้ใช่แล้วเก็บมาให้เดิม
เอาหยังห้องให้ใหม่เกลี้ยงเลย
อ๋อ
เออมันก็ซอดมันเกลี้ยงว่ะ ทั้งที่ขาดมาปูลง ก้อนอิฐก็ได้ บอกว่าเห็นอย่างนั้น
มันสิใหม่กับปิดบ่
มันสูงโพด
บ่นี่ยามมันใหม่เตียงก็เลยเอาขึ้นมาส่วน
เอาก้อนอิฐมาใส่สองก้อน
ป้าจุมเจ้ามันคือควันซะ มันบ่ใหม่กับปิดติ
บ่มันใหม่หรอกเล็บ
แม่นติบ่มันขึ้นกัน
มันควรถ่าน เล็กมันสิไปใหม่ไม่ใช่ สิ่งจะเตานะมันท่านบอกพวก
เนาะ
อยากจะหาใหม่
ลองเตาใหม่ทุกคน แต่บ่ฮู้ว่ามันสิจูบบ่
พอได้อยู่พอดีเลยนี่นะเนาะพอมันกว้างกว่าปากเต่า
นี่
แม่นแต่ว่าเราต้องสะออก
ได้แล้วจ้าหลังจากที่ หากระปิดมาหลายมื้อ ขายจนได้ทุนได้อิหยังก็ได้ เขาบ่ฮู้ว่าเขาบ่เปิดได้ค่ะเปิดเด้อสิแว่ก็บ่แว่แนมหน้าแนมหลัง
ไม่แม่นลูก
เฮาก็โฟลงเพจอยู่แล้วของบ่เบิ่งพี่น้อง
เขาว่ามึงแล้ว
ได้แล้วพี่น้องเนาะ
แม่บ่เห็นก็บอก
มื้อนี้ก็ได้ถ่าแต่ปิ้งอย่างเดียวถ่าแต่ลูกค้าสั่งเลยนี่ ฝ่าฝนก็หึ่นหึ่นอยู่เนาะ
ยังมืดก่ำอยู่เลยพี่น้องแจ้งออกข้างหนึ่งมืดมาอีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยวซันสิขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะเตาใหม่ได้แล้วขอบใจไว้สุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสวันเด้อเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่ให้คำแนะนำนะคะเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ
ขอบใจเด้อ
มาแล้ว
ไปแล้วสบายด
สีบายดีพ้อกันคลิปหน้าทุกคน
ขอบใจเด้อพ่อเฒ่าขอบใจได้หลาย